สวัสดีค่ะ วันนี้ปิ๋วจะมาแบ่งปันในเรื่องของความจริงสูงสุดของชีวิตคืออะไร เป็นข้อความที่อัจฉภาพแห่งจักรวาลสื่อสารมาในหนังสือ Conversation with God นะคะ ซึ่งมีข้อความดังนี้ค่ะ ความรู้สึกคือภาษาของวิญญาณ หากอยากรู้ว่าอะไรจริงสำหรับเธอ จงดูว่าเธอรู้สึกอย่างไรต่อสิ่งนั้น บางครั้ง ความรู้สึกก็ยากจะค้นพบ และมักยากขึ้นอีกที่จะยอมรับ แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ในความรู้สึกลึกสุดนั่นเอง คือความจริงสูงสุดของเธอ สิ่งสำคัญคือ เขาถึงความรู้สึกที่ว่านี้ให้ได้ ฉันจะบอกวิธีให้ถ้าเธออยากรู้ ประสบการณ์และความรู้สึกที่เธอมีต่อสิ่งต่างๆ แสดงถึงสิ่งที่เธอรู้ในเชิงข้อเท็จจริง และเชิงญาณทัศนะ ถ้อยคำทำได้เพียงพยายามแสดงสัญลักษณ์ แทนสิ่งที่เธอรู้ และทำให้สับสนกับสิ่งที่เธอรู้อยู่บ่อยๆ นี่คือความท้าทายที่ต้องมองให้ทะลุ มันยากตรงที่เธอต้องแยกความต่างระหว่างสารที่มาจากพระเจ้า กับข้อมูลที่มาจากแหล่งอื่น ต้องอาศัยความช่างสังเกตบวกกับกฎพื้นฐานง่ายๆ คือ สิ่งที่มาจากฉัน คือความคิดสูงส่งที่สุดของเธอ คือถ้อยคำที่ชัดแจ้งที่สุด คือความรู้สึกยิ่งใหญ่ที่สุด สิ่งใดก็ตามหากน้อยกว่านี้ แสดงว่ามาจากแหล่งอื่น ความคิดสูงสุด แฝงความเบิกบานเสมอ คำพูดชัดแจ้งที่สุด คือคำพูดที่เปี่ยมด้วยความจริง และความรู้สึกยิ่งใหญ่ที่สุด คือความรู้สึกที่พวกเธอเรียกว่า ความรัก ความเบิกบาน ความจริง ความรัก จากข้อความที่อัจฉภาพแห่งจักรวาลหรือพระเจ้าสื่อสารมานะคะ ปิ๋วขอแบ่งปันจากประสบการณ์ตรงของปิ๋วนะคะทุกคน เมื่อไหร่ก็ตามค่ะที่เราปรารถนาที่จะเติบโตขึ้น ปรารถนาที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ เรามักจะเจอความท้าทายที่เข้ามาในชีวิต เพื่อสร้างประสบการณ์ให้เราเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง สร้างประสบการณ์ให้เราพัฒนาตัวเราเองค่ะ เหมือนดังเช่นปิ๋วค่ะ ปิ๋วปรารถนาจะเป็นโค้ชเป็นครูเพื่อสร้างแรงบันดาลใจปลุกพลังชีวิตให้กับผู้คน และแน่นอนค่ะ พอปิ๋วได้รับการโค้ชที่จะทำให้เราไปต่อคือการโค้ชที่การสื่อสารตรงในจุดที่เราด้อย ในจุดข้อบกพร่องของเราแบบตรงไปตรงมาค่ะ พอเราได้รับการโค้ชค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นกับปิ๋วที่ปิ๋วจับความรู้สึกได้ เรารู้สึกนอย เรารู้สึกไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเอง และเราก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะ งานนี้เหมาะกับเราหรือเปล่า แต่พอปิ๋วได้กลับมาย้อนคิดค่ะ แล้วนำสิ่งที่อาชภาพแห่งจักรวาลหรือพระเจ้าสื่อสารในหนังสือ Conversation with God และนำมาปรับใช้กับชีวิต ปิ๋วจึงมองทะลุเข้าไปถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากการที่เรานะคะ ถูกตำหนิ เพื่อให้เราก้าวข้ามความท้าทาย เพื่อให้เราสามารถไปต่อและสามารถขยายตัวเราเองเต็มศักยภาพได้ ปิ๋วมองทะลุลงไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้น ปิ๋วเลยรับรู้ว่าสิ่งที่เรารู้สึกนอย สิ่งที่เรารู้สึกว่าเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเราเองนั้น เป็นความคิดที่มันเกิดขึ้นกับเราจากประสบการณ์ที่เราเคยผ่านมาในชีวิต แล้วเรานำความคิดนั้นนะคะมาปรับใช้กับตัวเราเอง เมื่อก่อนเราใช้วิธีคิดแบบนั้นค่ะ แล้วตัดสินใจในการกระทำของเราทำให้ชีวิตเราไม่สามารถไปต่อได้ แต่วันนี้พอเรามาเรียนรู้เรื่องของระบบจิต ปิ๋วเลยนำสิ่งที่ปิ๋วได้รับการสื่อสารนั้นค่ะ แล้วกลับมามองทะลุเข้าไปในสิ่งที่เกิดขึ้น ว่าสิ่งที่ปิ๋วได้รับนั้นมันแฝงไว้ด้วยอะไร ปิ๋วจึงได้เรียนรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่บอกปิ๋วว่าปิ๋วมีข้อบกพร่องอะไร ปิ๋วบกพร่องตรงไหน ปิ๋วต้องเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอะไรนั้น ความจริงลึกๆข้างในนั้น คือความรักที่ปรารถนาจะให้เราเติบโตขึ้น คือความรักที่ปรารถนาจะให้เราขยายศักยภาพของเราได้เต็มศักยภาพ คือความรักที่บอกเราว่า ถ้าเราเดินแบบนี้เราคิดแบบนี้เรากำลังเดินผิดลู่ทาง เรากำลังสร้างตัวตนชั่วคราวที่ไม่ถูกต้อง ไม่ตรงกับจิตวิญญาณของเรา ถ้าเราทำแบบนี้บ่อยๆ ตัวตนชั่วคราวที่มันไม่ work นั้น จะสร้างกลายเป็นตัวตนถาวรของเรา เราจึงจำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา เปลี่ยนแปลงวิธีคิด เปลี่ยนแปลงคำพูด เปลี่ยนแปลงการกระทำของเรา และพอปิ๋วคิดได้แบบนั้นค่ะทุกคน ความรู้สึกนอย ความรู้สึกไม่พอใจ ความรู้สึกที่ด้อยค่าตัวเราเอง และความรู้สึกที่เราตัดสินค่ะ หายไปค่ะ เพราะเรารู้ว่าจริงๆแล้วมันแฝงไปด้วยความรัก แฝงไว้ด้วยความจริงในสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลง แล้วแน่นอนค่ะ การที่เราจะเติบโตขึ้น เราไม่สามารถใช้นิสัยเดิม ใช้พฤติกรรมเดิมๆเพื่อมาสร้างชีวิตใหม่ของเราได้ พอปิ๋วรู้แบบนี้ค่ะ ทำให้ปิ๋วค่ะ ไม่ตัดสินตัวเราเอง ไม่ตัดสินผู้อื่น แล้วทำให้เราเข้าใจ แล้วเราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาตัวเราเอง เพราะแท้จริงแล้วมันแฝงไปด้วยความรัก แล้วสิ่งสำคัญค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเราความท้าทายหรือประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราค่ะ สิ่งนั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ สิ่งนั้นคือสิ่งที่อัจฉภาพแห่งจักรวาลส่งมาให้เราค่ะ เพื่อเป็นประสบการณ์ให้กับเรา แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสิ่งนี้ค่ะ ที่หลายคนบอกว่าเป็นความท้าทาย เป็นอุปสรรค เมื่อเราเจอทุกคน แล้วถ้าเราสามารถก้าวข้ามได้เราสามารถเติบโตขึ้นได้ค่ะ เพราะมันคือประสบการณ์ชีวิต ที่เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเราเองค่ะ แต่ละคนมีจุดมุ่งหมายของจิตวิญญาณที่แตกต่างกัน แต่ละคนเลยเจอประสบการณ์ที่แตกต่างกัน แต่เมื่อไหร่ก็ตามเมื่อเรามีประสบการณ์เข้ามาค่ะ ให้คุณมองทะลุเข้าไปในสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นว่ามันแฝงไว้ด้วยอะไร สิ่งที่คนอื่นสื่อสารกับคุณ แฝงด้วยความจริงสูงสุด แฝงด้วยความเบิกบานสูงสุด และแฝงด้วยความรักสูงสุดเสมอ อะไรก็ตามค่ะ ที่น้อยกว่านี้หรือไม่ใช่สิ่งสามสิ่งนี้ค่ะ นั่นไม่ใช่สิ่งที่มาจากพระเจ้าค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเจอความท้าทายผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณ ให้คุณมองทะลุเข้าไปถึงสิ่งที่เกิดขึ้น เพราะนั่นคือโอกาสในการที่คุณจะได้เปลี่ยนแปลงชีวิต นั่นคือโอกาสที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ นั่นคือโอกาสที่ทำให้คุณมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพร้อม และยอมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวคุณเองก้าวข้ามอุปสรรคความท้าทายที่เกิดขึ้น แล้วมองว่านั่นคือโอกาส คุณก็จะได้ชีวิตใหม่ที่คุณปรารถนาและต้องการค่ะ นี่คือสิ่งที่อัจฉภาพแห่งจักรวาลหรือพระเจ้า สื่อสารผ่านมาในหนังสือ Conversation with God นะคะสำหรับวันนี้ปิ๋วแบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ